ครับ <clears throat> กราบสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็รอใส่ของนะครับ อาชีพรถบรรทุกก็ประมาณนี้ คนขับรถเนาะ รอใส่ของน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามาใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลอยู่กาฬสินธุ์ก็รอใส่ น่าจะคืนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ใส่หรือเปล่านะครับผม ก็เลยออกมานะครับ ระหว่างรอเนาะ ก็เลยออกมาหาซื้อกับข้าวกินนะครับท่านผู้ชม ก็กับแกล้ม อันนี้ก็จะเป็นตำกระท้อนนะครับ ภาษาไทยเนาะก็ตำกระท้อนนะครับ ภาษาอีสานก็ตำบักต้องนะครับ แล้วก็ข้าวซื้อไปกินนะครับ แล้วก็เวลาว่างๆ อย่างนี้นะ เวลาไม่ได้ใส่ของก็จะหาที่ซักผ้าด้วยนะท่านผู้ชม อย่างว่าเนาะ อาชีพขับรถ บ้านเขาเอิ้นว่า เสายางค้างเหล็ก เสายางค้างเหล็ก บ้านเราจะเป็นเสายางค้างเหล็กนะครับ เสายางนี่ก็หมายความว่าล้อรถเป็นยางนะครับ เป็นเสา ค้างเหล็กนี่คือคัสซี คัสซีมันจะเป็นเหล็กไง เขาเลยเรียกว่าเสายางค้างเหล็กนะครับ อาชีพรถบรรทุก ไม่ได้เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เลยมานอนรอใส่ของดีกว่านะครับผม นี่ก็ซักผ้าก็ซักทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ซักผ้านะครับ ชอบมากเลยที่ซักผ้าแบบนี้ คือซักแล้วก็แห้งเลยนะครับ ซักแล้วอบเลย คือมันจะไม่ได้เสียเวลาไปตาก และช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะครับ ตากผ้ามันก็ยากนิดนึง <laughs> ตื่นมาเหม็น ผ้าเหม็น เดี๋ยวมาซักใหม่อีกนะ อันนี้คือจบเลย คือ แต่ว่ามันก็แพงนิดนึง แต่ว่ามันก็จบ ผ้าก็หอมด้วยนะครับ คือซักแล้วแห้ง อบแห้งเลย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็กินข้าว รอนะครับ รอ 2 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 3 ทุ่มนะครับ ค่อยจะไปเอาผ้า ก็หาซื้ออะไรกินนะครับ แล้วก็จะไปอาบน้ำนอนอยู่โรงงานน้ำตาลนะครับ ก็จากในผมก็อยู่กุฉินารายณ์นะครับ กุฉินารายณ์กับโรงงานน้ำตาลก็ไม่ไกลกันมาก ประมาณ 10 กว่าโลนะครับ ห่างกันประมาณ 10 กว่าโล ก็เลยมาหาซักผงซักผ้านะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าเริ่มเน่าแล้ว <laughs> มาคนเดียวก็บ่ค่อยมีเวลาที่จะซักนะครับ ส่วนมากก็นอน จะซักเนี่ยก็บ่มีเวลานะครับ เวลาเร่งรีบนะครับ นี่เวลาไม่เร่งรีบคือเวลารอใส่นะครับ รอใส่ของประมาณเนี้ยจะไม่เร่งรีบ ก็ เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะรีวิวสินค้าตัวใหม่ให้ชมด้วยนะครับ หรือแบบว่าของเล่นชิ้นใหม่เนาะ แบบว่า เพิ่มความสบายให้คนขับรถนะครับ เพิ่มความสบาย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสบายหรือลำบาก <laughs> เพิ่มความสบายหรือลำบากก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็รอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคผมก็จะกินข้าวก่อน แล้วก็รอไปเอา ผ้านะครับ โอเค นี่นะครับท่านผู้ชมก็ มาเอาผ้านะครับ ที่ซักไว้นะครับ ก็อยู่ข้างในนะครับ ในซอยในอะไรนะครับ นี่ก็ร้านนี้เลย วอตแม็ก นะครับผม คือมันดียังไงไปดูกันนะครับ ใครหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่สำหรับผมว่า มันโอเคนะครับสำหรับคนขับรถนะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอบนะครับ อบแห้งเลยดู ผมเพิ่งซักนะ มันแห้งเลยนะครับ แล้วกลิ่นหอมด้วยนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะโอ้โห พี่เขามีบริการพับให้ด้วยนะครับ พับผ้าให้ด้วย โอ้โห คือ ดีมากนะครับนี่ คะแนนเต็ม10ให้100นะครับ คือเราไม่ได้พับเองเลยนะ ไม่มีบริการเพิ่มนะครับ คือ ใช้บริการแล้วก็มีบริการพับให้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่แก พี่เขา ผมเอาเข้าแล้วนะครับ ซักแล้ว พี่แกก็เอามาอบให้ครับ อบให้เสร็จแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยก็มาพับให้ด้วยนะครับ เห็นไหม เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะท่านผู้ชม โอ้โห แบบดีอ่ะท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้แล้วครับ นี่จะเป็นแบบ ชอบมากนะครับ ก็จะเป็นเครื่องอะไรอะน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นที่แลกเหรียญนะครับ คือ มีครบจบทุกอย่างนะครับ คือเราไม่ได้ไปตากอีกเลยนะครับท่านผู้ชม คือใช้งานได้เลยนะครับ หอมด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะกินอับกินอะไรนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปโรงงานน้ำตาลกันเลยครับผม นี่เราก็อยู่โรงงานน้ำตาลเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่มาดูเขาเจ้าพับผ้าได้ดีมากนะ ตั้งแต่ พูดได้เลยว่าตั้งแต่ซักผ้ามามีที่นี่ที่เดียวเลย ที่ว่าพับผ้าให้นะครับ แล้วก็บอกเราด้วยนะว่าอีกประมาณเท่านั้นเท่านี้ค่อยมานะคะ เราก็โอ้ดีใจนะท่านผู้ชม รู้สึกดีอ่ะท่านผู้ชมลูกค้า เราไปใช้บริการเนาะเขาเจ้าก็บริการอย่างดีนะครับ นี่คือพับผ้ามาอย่างดีเลยนะ พับทุกตัวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะไม่เห็นหรอกมันมืด ยังไม่ติดไฟนะ ต้องเอาไฟเส้นมาติดให้มันขาวๆ อันนี้ก็จะนอนแล้วนะท่านผู้ชม ปลอกหมอนปลอกอะไรก็พับให้ผ้าผมก็พับให้ อันนี้เป็นผ้าปูพื้นปูนอนนะครับ ห้องนอนก็กว้างมากนะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเบาะพับได้เลยนะท่านผู้ชม อันนี้ถุงก็จะใส่เสื้อผ้าที่ ซักยังไม่ซักนะครับ แล้วก็ขวดน้ำที่เรากินเสร็จนะครับ เอาไว้ขายของห้างนะครับ แล้วก็ตะกี้นี่ก็มาถึงก็นี่ครับ ปรับอากาศเขาเรียกว่าอะไร ปรับ ฆ่าเชื้อนะครับแอร์นะครับ ให้มันหอมเพราะว่ามันเหม็นนะครับ มันแบบว่าเรา กินนอนบนรถเนาะมัน กลิ่นไม่พึงประสงค์มันจะเริ่มมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เหม็นมากหรอก แต่ว่ามันแบบว่ากินนอนเนาะบางครั้งก็อาบบางครั้งก็ไม่อาบน้ำเนาะมันเหม็นอับ พอจะใช้น้ำยานี้แล้ว แบบน้ำหอมนี้เนาะ ก็หอมนะครับ ตอนนี้หอมสดชื่นนะครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะท่านผู้ชมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะปูตัวนี้ <coughs> นอนนะครับ มาดู ถ้าใครสนใจที่ว่าซักผ้านะครับ ก็ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ถ้าใครมาใส่น้ำตาลอยากไปซักผ้านะครับ ผมก็ซักหมด 450 บาทนะครับ เพราะว่า 3 เครื่องนะครับ เสื้อผ้าผมเยอะมากนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ซักนานด้วยนะครับ มันเป็น น้ำร้อนนะท่านผู้ชมน้ำร้อนก็มีฆ่าเชื้อนะครับ น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ สามารถเลือกใช้บริการได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ รูปค้นหาเลยครับ What's Max อะไรอยู่กุชินารายหรือบัวขาวนี่แหละ ที่เดียวกันแล้วมั้ง นี่นะครับ มาดูของเล่นชิ้นใหม่นะครับผมนี่แอร์ไฟฟ้านะครับผม กี่องศานี่ผมจะปรับไว้ที่ 25 องศา อันนี้จะเป็น low พัดลมแรงแรงเบานะครับ อันนี้เป็นพัดลมเบาแต่โอ้โหฟังเสียง แบบแรงอ่ะท่านผู้ชมหนาวเลยตอนนี้ อันนี้จะเป็นอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน อากาศร้อนจะออกตรงนี้นะเห็นไหม ก็จะเอาผ้าม่านปิดไว้นะครับ คือผมสั่งที่เป็นไม้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สั่งเป็นไม้ มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้านะท่านผู้ชม 5,000 วัตต์นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะนี่ 5,000 วัตต์ เนี่ย 5,000 วัตต์ อันนี้ ก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ งบก็ ราคาอยู่ที่เบ็ดเสร็จก็จะทั้งสองอย่าง แล้วก็ค่าสายไฟด้วยเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่ 9,000 นะครับ 9,000 บาท นี่ก็ใช้ได้ แบตเดิมๆมากับรถเลยนะครับ คือใช้ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไฟไม่พอมันก็จะตัดเองนะครับ <coughs> ตัดเอง ตัดแล้วก็แอร์มันก็จะตัดด้วยนะครับ ตัดแล้วก็ตอนเช้าเราสตาร์ทก็สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เนี่ยดูคืนนี้นะครับ คืนนี้จะเป็นคืนที่ 2 ที่ว่าจะเปิดยันเช้านะครับผม เปิดจนยันเช้าอ่ะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดอ่ะ รอดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม ยันเช้าจริงๆ แต่ว่าเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วมันตัดนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทก็ติดเหมือนเดิมนะครับผม ของเล่นชิ้นใหม่ เย็นนะครับ เย็น โอ้โห นอนแบบสบายเลยครับผม เห็นไหม พื้นที่มันกว้างมากนะ อยู่ดี เนี่ย ดู กว้างมาก อันนี้จะเป็นเบาะ คล้ายๆ จะตีเบาะนอนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องตีนะครับ ทางบริษัทเขาทำเป็นที่นอนให้เลยนะครับ เพื่อที่อำนวยความสะดวกสบายนะครับผม มันก็โอเคนะครับ อันนี้จะไม่มีแอร์นี่จะไม่มีท่อน้ำทิ้งนะครับ เขาว่าไม่ต้องใช้ท่อน้ำทิ้งก็ได้นะครับ หรือใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ท่อน้ำทิ้ง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะนอนนะครับ รอเขาประกาศเรียกนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ใกล้จะได้ใส่แล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 4 ทุ่ม น่าจะได้ใส่ประมาณ คอนี้แก้ง ประมาณตี 1 เราดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะได้ใส่ตอนไหนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับตอนนี้ก็ตัดไปภาพตอนที่ใส่ของเสร็จเลยนะครับผม เพราะว่า <coughs> ข้างในเขาไม่น่าจะให้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ราตรีฝันดีนะครับผม ใครที่เดินทางก็เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ เราดูอีกครั้งหนึ่งตอนเช้านะครับผม ก็อรุณสวัสดิ์นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ใส่น้ำตาลออกมาแล้วนะครับ เขาเรียกไปใส่เที่ยงคืนนะครับผม เข้าไปใส่เที่ยงคืน ออกมาคลุมผ้าเสร็จตี 2 นะครับ ตี 2 ก็ออกมาถึงบ้านก็ตี 5 นะครับ แล้วก็เลยล้างรถ ล้างได้แค่หัวกับล้อหน้านะครับ น้ำมันหมดเห็นไหม น้ำถังมันดูดไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยได้ล้างได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ว่าจะนอนก็ โอ้ย นอนเสียดายเวลา ก็เลยล้างรถจักหน่อยซะนะ ที่แรกว่าจะล้างให้หมดนะครับ ล้างหมด ล้างล้อ ล้างอะไรหมด แต่ว่าน้ำไม่ไหล ก็ได้ล้างแค่นี้นะครับ มาดูการคลุมผ้านะครับผม สเต็ปการคลุมผ้า อันนี้ก็จะเป็นผ้าใบผืนเล็กพอดีนะครับ มันก็จะตรึงๆหน่อยนะท่านผู้ชม ตรึงไหม โอ้โห อย่างตรึงเลยนะครับนี่ เราก็กำลังเติมน้ำมัน ตอนนี้ก็เวลา 7 โมง 8 นาทีนะครับผม นี่ ตึงๆเลยนะ คลุมอย่างสวยนะฮะ นะตึงนะ ด้านนี้ยิ่งตึงเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นฉลอมเขาเรียกว่าฉลอมนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ล้างได้แค่หัวนะ ก็ประมาณนี้แหละชีวิตคนขับรถนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ไปลงแหลมฉบังนะครับท่าเรือสหไทยนะครับบ่แม่นท่าเรือสหไทย คลังสหไทยนะครับ มันคนละอย่างกับท่าเรือสหไทยนะมันเป็นคลัง อันนี้มันเป็นคลังนะครับ คลังสหไทย นี่เราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ น่าจะเข้าบ้านไปอาบน้ำก่อนนะครับ บ้านผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เข้าบ้านไปเล่นกับหลานแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยจะเดินทางนะครับ มันลงก็ลงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไง อันนี้ผ้าลายเนี่ยจะเป็นของพี่ปาร์คนะครับ ยืมของเจ้ามานะครับ จะเอาไปคืนแล้วนะครับ ล้างรถล้างอะไรด้วยหัว นี่ ล้างหัวล้างหมวก โอ้ ดูดีอยู่นะครับ ใครก็มาล้างนะ <laughs> ถ้ามาล้างจะใครกว่า <laughs> ล้างไหนได้หัวมาล้างจะดีกว่า นี่ก็กำลังเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เข้าบ้านเนาะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ลงหรือเปล่านะ ถึงหรือเปล่าแหลมฉบังเที่ยงคืนอ่ะถึงหรือเปล่าเนี่ย ถึงหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่เปิดร้านนะครับ วันจันทร์นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม นี่มาดูสายไฟ เนี่ยสายไฟแอร์นะท่านผู้ชมส้ม นี่ติดแอร์แล้วก็ต้องหมั่นดูน้ำกลั่นนะครับ ผมก็จะเบิกน้ำกลั่นไปด้วยนะครับ ไปเติมนะครับ โอเค ล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ไม่ได้รีบนะ <laughs> น้ำหมด <laughs> โอเคครับผม ใครที่เจอก็เจอรักก็ทักโบกได้นะครับ ทักโบกมาเล่นด้วยเดินมาคุยด้วยได้นะครับผม จะได้ทำความรู้จักกันไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม นี่ก็จะประมาณนี้แหละชีวิตคนขับรถเนาะมันไม่มีอะไร มากมายหรอกเนาะท่านผู้ชมก็ ส่วนเสายางค้างเหล็ก <laughs> เนี่ยเสายางค้างเหล็ก โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน
โอเคครับสวัสดีครับ
restaurant ช่วยกันเนาะเตรียมตัวอ่ะนับหนึ่งสองสามไป You love me and I love you Listen to me ได้ไหม Nobody you I nobody you Will you marry me มันต้องอย่างนี้ You เอ๊ะอ่ะอ่ะออดออด ออดออดอ่ะอ่ะอ่ะโย อ่ะอ่ะออดออด พร้อมไปเด้ And I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม No want you out no want you will you marry me Okay this